สวัสดีครับเพื่อนๆเช้าวันพุธนะ วันนี้ ก็มีประเด็น คำถาม ใน โลกโซเชียลหลายๆ คำถาม ที่หลุดมาถึงผมเสมอก็คือ ผมเป็นใคร ทำไม มัน อะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายคือคำตอบจะตรงที่ว่า โอ้โหเฟรชวิลล์ฟาร์มมันเด็กๆมันละอ่อนจริงๆเลยนะมาดูว่าวันนี้สิ่งที่ผมทำมันคืออะไร ก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่ผมทำมันคืออะไรวันนี้ผมมายืนอยู่ตรงจุดเนี้ย เนี่ยเห็นป้ายไหม เฟรชวิลล์ฟาร์มเนี่ย เฟรชวิลล์ฟาร์มเนี่ยผมสร้างเองของผมขึ้นมานะกับมือ เฟรชวิลล์ฟาร์มเนี่ยที่ผมสร้างเนี่ยอยู่ในซอยรามคำแหง118แยก44นี่คือที่แรกเนี่ยเฟรชวิลล์ฟาร์ม ไหมเฟรชวิลล์ฟาร์ม เนี่ยผมก็เพาะต้นไม้ของผม เท่าที่ทำได้ประเด็นอยู่ที่ตรงที่ว่า คุณเป็นใครอ่ะ คุณมาเหมือนกับมา ไม่รู้จริงอ่ะมาสอนคนทำให้คนหลง ทำให้คนหลงทางทำให้คน ไม่ใช่อ่ะเขาบอกว่าเราไม่ใช่ของจริงไม่สมควรที่จะมาสอนคนอะไรประมาณนั้น ผมก็จะให้ดู นี่ ไล่จากหน้าฟาร์มเมื่อกี้จากป้าย ทางเข้ามีต้นไม้ผมจะเล่าให้ฟังว่าในกิจกรรมของฟาร์มที่นี่มันมีอะไรบ้าง ลึกๆว่ามันจริงหรือเท็จเพื่อนๆตัดสินกันเอง ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่ง แต่ผมกำลังจะบอกว่าที่เฟรชวิลล์ฟาร์มแห่งนี้ ผมทำมันขึ้นมาแล้วผมสอนคน ผมอาจจะไม่ใช่คนเก่งอย่างที่โดนคอมเมนต์แต่ผมจะพูดให้ฟังนะ นี่ ฟาง ไว้ทำเห็ดฟางตะกร้า สอนคนทำเห็ดฟางตะกร้าก็โดนโจมตีว่าทำไม่ได้นะเดี๋ยวไปดู ก้อนเห็ดก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยเพื่อที่มาเรียนที่แล้วนี่ ทำก้อนเชื้อเห็ดกันแต่ละก้อนแต่ละก้อนเชื้อก็เริ่มเดินบ้างไม่เดินบ้าง ก็มาดูกันว่าผลงานของเพื่อนๆเนี่ย ที่ทำกันอ่ะเป็นยังไง เนี่ย มาสอนคนทำผักบุ้งในตะกร้า มาสอนคนทำการเพาะเห็ด มาสอนคนเพาะต้นอ่อน ทุกคนก็บอกว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่อะไรที่เห็นนี่คือต้นอ่อนไหมที่เห็นนี่คือต้นกล้าไหมก็ทั้งนั้น ก็ต้นไม้ของจริงทั้งนั้นน่ะผมไม่มีเงินไปซื้อของปลอมมาวางหรอก นะเนี่ย ต้นที่ทำอยู่ในตะกร้าในกระถาง ก็ทำเองทั้งหมด นะก็ทำเองทั้งหมด ก็ ไม่ใช่ของปลอม สวยมั่งไม่สวยมั่งก็แล้วแต่นะ ก็ไปดูเนี่ยด้านโซนด้านหน้าไม่มีอะไรมีร้านขายของเล็กๆเฟรชวิลล์ฟาร์มไม่ได้มีอะไรมากมายเนี่ยมี shop เล็กๆใน shop เล็กๆมีอะไรเนี่ยทุกคนมาเนี่ยไม่เคยได้ซื้อของเลยเปิดให้ดูก็ได้เนี่ย แทบไม่มีอะไรขายเลยผมไม่ได้ขายของเป็นหลักอยู่แล้ว มีของอยู่ก็ป๊อกเป๊กขนาดเพอร์ไลท์ที่ สอนคนใช้ทั้งประเทศผมยังมีอยู่10 กว่าถุง ผมก็มีหนังสือขายความรู้ให้เพื่อนๆนิดหน่อยๆ เนี่ย ในร้านได้ไม่มีอะไรเลยที่จะขายผมไม่ได้เป็น shop ร้านอะไรใหญ่โตอะไรอยู่แล้ว เนี่ย นี่คือโซนด้านหน้ามีแค่นี้ที่คนมาอบรมกัน มีเตานึ่งอยู่เตานึ่งนี่มีเตานึ่งอยู่เตานึ่ง ใบ300 กว่าบาท ซื้อมานึ่ง อ่ะพาไปดูว่ากิจกรรมมันมีอะไรบ้าง ที่คนว่าเรา โอ้โห แบบ ไม่ได้อะไรเงี้ยอ่ะหนึ่งคือกิจกรรมแรกที่ผมสอนเพื่อนๆคือปลูกผักไฮโดรเนี่ย ปลูกผักแบบเนี้ย ปลูกผักไฮโดร เขาบอกว่าปลูกผักไฮโดรเอาจบไฮโดรเลยอ่ะ ปลูกผักไฮโดร สอน ทำไม่ได้หรอก ผมบอกว่าปลูกผักไร้ดิน อ่ะเป็นยังไงก็นี่ไงผักไร้ดิน เนี่ยก็ขึ้นบนแปลงเนี่ย เขาเรียกว่าผัก เนี่ยเขาเรียกว่าน้ำ ปลูกผักในน้ำ เนี่ยคนก็มาซื้อไปเยอะแยะเนี่ยปลูกผักในน้ำเนี่ยนะ เนี่ย ดู รากเลิกออกเยอะแยะ นี่ เห็นไหมเนี่ยปลูกผักไฮโดรโปนิกเราก็สอนกิจกรรมแรกปลูกผักไฮโดร พอปลูกผักไฮโดรก็โดนโจมตีนี่ปลูกผักไฮโดร เนี่ย มีโต๊ะมีแปลงผักมีปลูกผักไฮโดรเนี่ยโต๊ะทั้งหมดเนี่ยปลูกระบบไฮโดรโปนิก อ่ะ ถ้าผมทำได้ขนาดนี้ ถึงจะไม่สวยงามได้มากมายแต่ผมสอนคนอ่ะ มันผิดตรงไหน ประเด็นผักไฮโดรที่สอนอยู่ โอเคบอกว่าพอผมบอกผมจะปลูกผักลงดินทุกคนก็หัวเราะบอกปลูกไม่ได้หรอกอ่ะผักลงดิน ผมบอกคะน้าปลูกในแปลง นี่คะน้าผมปลูกลงดินเห็นไหม เห็นไหมนี่คะน้าปลูกลงดินเนี่ยเต็มไปหมด อ่ะ เนี่ยผมปลูกคะน้าลงดินเนี่ยแปลงคะน้าจากดินไม่กี่เมตรผมปลูกคะน้าได้ เนี่ยผมปลูกมะเขือเทศได้เนี่ยมะเขือเทศออกลูกแล้ว เนี่ยมะเขือเทศ เพื่อนๆมาช่วยกันผมบอกให้เพื่อนๆปลูกผักลงดินทุกคนหัวเราะ นี่ไงมะเขือเทศ เนี่ยออกเต็มไปหมดนี่ออกลูกแล้วด้วยมั้งเนี่ยนะ เนี่ยเดี๋ยวก็ออกลูกละนี่ไงลูกก็ออกแล้วไหม ผมปลูกมะเขือเทศได้มะเขือเทศแล้วผมไม่มีสิทธิ์สอนคนตรงไหนผมไม่เข้าใจ เนี่ยผมปลูกสตรอเบอรี่เนี่ยผมก็ปลูกสตรอเบอรี่อันนี้มันกลางกรุงเทพมหานครนะไม่อยู่บนดอย เนี่ยผมสอนคนเพาะต้นอ่อนเนี่ยนี่ก็ต้นอ่อน ถ้าไม่เรียกต้นอ่อนมันเรียกต้นอะไร ผมบอกแล้วว่าผมไม่ใช้เคมีผมไม่ใช้สารพิษดูลงแมลงด้วงเต่าแตงเต็มไปหมดผมไม่ใช้ ผมก็บอกผมไม่ใช้ เนี่ยผมปลูกพริกลงกระถาง กระถางพริกนิดเดียว ก็มีเมล็ดพริกงอกขึ้นมา แล้วผมไม่มีสิทธิ์สอนคนตรงไหน ก็ผมแค่สอนคนปลูกพริกไว้กินเองเนี่ยกิโลต้องหลายร้อย ไหม ผมก็สอนคนปลูกแบบนี้ สอนคนปลูกคะน้า อ่ะมาดูอีกเนี่ยแปลงเล็กๆอีกแปลงนึงไม่กี่เมตรผมสอนคนให้ปลูกมะเขือฝักยาว มะเขือปลูกกินเองสิ นี่ไงมะเขือใบเท่าหน้าเนี่ยมะเขือใบเท่าหน้าเนี่ย อ้าวแล้วผมไม่มีสิทธิ์สอนคนปลูกพวกนี้ตรงไหนนี่ กะเพราโหระพา ต้นพริกต้นหอม ถั่วลิสง พืชปรับดินผมก็ปลูกสอนคนปลูก ปุ๋ยพืชสด สอนคนปลูกเนี่ยต้นหอมกลางกรุงเทพผมก็สอนคนปลูกต้นหอมเห็นไหม ต้นหอมไม่กินเอง อ่ะ โอเคผมอาจจะไม่มีเป็นร้อยไร่พันไร่เหมือนเขาที่คอมเมนต์มาแต่ผมปลูกได้ ผมปลูกพอเป็น ผมก็สอนคนให้ปลูกสอนคนให้ใช้ผมหลอกลวงตรงไหน ค่าอบรม300 บาทค่าเอกสารปาไปกี่สิบแล้ว ค่า คนค่าอุปกรณ์ต่างๆโหเยอะแยะเลย ก็เงิน300 บาทกับความรู้ที่เขาได้ไปปลูกเป็นอาชีพได้เลยหรือปลูกไว้กินเองอ่ะ เนี่ยปลูกไม้ในกระถาง ปลูกพืชลงดิน ปลูกผักไฮโดร เนี่ยกิจกรรมจะมีอย่างนี้ โดนโจมตีอีกเลี้ยงเห็ดถั่งเช่ามาทำลายตลาดทำไม่ได้หรอกสอนคนทำไม่ได้อ่ะเนี่ยตู้เนี้ยถ้าเพื่อนๆมาเรียนก็ได้เข้ามาในตู้นี้ อ่ะเนี่ยวางมั่วหมดเลยมันเลี้ยงไม่ได้ตรงไหนเนี่ยเห็นไหมเต็มกล่องเนี่ย นี่ไง หลักฐาน เลี้ยงไม่ได้อ่ะเนี่ยออกเต็มไปหมดผมบอก1 ขวดนึงมันตก10 กว่าบาท20 กว่าบาทเนี่ยขึ้นเต็มไปหมด เนี่ย แล้วจะไปเสียเงินอะไรกันเยอะแยะกับการทำเห็ด อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหมผมก็ทำได้ห้องนี้เป็นทั้งห้องเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าห้องเก็บของห้องเก็บเมล็ดห้อง นี่ตู้ทรงไม่มีอะไรเลยผมบอกแล้วมันไม่มีอะไรเลยแล้วก็สามารถที่จะทำได้เนื่องจากเตานึ่งข้างนอกเมื่อกี้เนี้ย เนี่ยทุกคนก็ทำได้นะ ก็เนี่ยเห็ดถั่งเช่าก็ทำได้ พอทำเห็ดถั่งเช่าได้เนี่ยให้ดูอีกชัดๆอีกทีเนี่ยเห็ดถั่งเช่าเนี่ย เพื่อนๆมาเรียนก็ทำได้กันหมดเห็นไหม แล้วผมไม่มีสิทธิ์สอนตรงไหนผมไม่มีสิทธิ์บอกเขาใช่ไหมว่าไอ้ขวดนี้ไม่กี่บาทผมบอกขวดนี้ไม่เกิน20 บาท ก็หาว่าผมโกหกมันโกหกอะไรอันนี้ไม่ใช่เห็ดถั่งเช่าปลอมของจริงกินได้นะ ของจริงกินได้เลยเนี่ยเลี้ยงในขวดใหญ่ขวดเล็กนี่ ก็มั่วไปหมดเลี้ยงก็เลี้ยงได้ แล้วผมไม่มีสิทธิ์สอนคนตรงนี้ตรงไหนแล้วผมไปหลอกขายเชื้อเขาตรงไหนเนี่ยเขากลับไปเขาก็ทำกันได้เขาอยู่ที่นี่เขาก็ทำได้ นะ ก็โอเค เห็ดถั่งเช่าจบแต่ไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวมันก็จะยาวไปอีก ให้ดูเมื่อกี้ก้อนเชื้อเห็ดบอกอาจารย์ทำไม่ได้หรอกเอาให้ดู ก้อนเชื้อเห็ด นี่คนมาปลูกผักเนี่ย สอนหลอกคนเพาะผักเหรอนี่ไงเริ่มจะงอกแล้วเนี่ยเริ่มจะงอกแล้วผมหลอกลวงเขาตรงไหนสอนคนเพาะเมล็ดได้และใครสอนอ่ะถ้าไม่ใช่ผมสอน อ่ะก้อนเชื้อเห็ดให้เขาทำกันเองวางกันเอง นี่ขนาดไม่เปิดดอกก็ยังออกดอกนะ ผุดออกดอกดอกเท่าหน้านี่เห็นไหมแต่ละอย่าง ไม่แย่งกันออกแย่งกันผุดไหมยังไม่ทันเปิดดอกแย่งกันออกแล้วผมก็ถามว่าผมทำสอนเขาทำก้อนเห็ด ดีบ้างไม่ดีบ้างเขาทำให้กินเองทำให้เป็นอาชีพเล็กน้อยแล้วมันผิดตรงไหนเนี่ย แล้วทำไมผมสอนคนทำก้อนเห็ดไม่ได้ล่ะก็ในเมื่อก้อนเห็ดก็ออกดอกเต็มไปหมดไม่เห็นนะ ขนาดที่มันเปิดดอกแย่งกันออกเต็มไปหมดแล้ว นี่ก็คือก้อนเชื้อเห็ดที่ผมทำ แล้วก็เป็นที่เป็นประเด็นล่าสุดอีกไอ้นี่อีกเหมือนกันเดี๋ยวให้ดูเนี่ย ตู้อัจฉริยะเนี่ยไอ้ตู้เห็ดที่ผมสร้างขึ้นมาที่เป็นปัญหาทุกวันนี้ ก็คือทุกคน เนี่ย ตู้เห็ดไหมระบบ control ผม control ระบบ control ทุกอย่าง ผมบอกไม่ต้องซื้อไอ้ตู้ตัวนี้ผมเบรกคนตลอดปี2ปีหลังๆมาผมสอนคนทำก้อนเชื้อเห็ดสอนคนทำหมดถั่งเช่าทุกคนบอกว่าอาจารย์ขายตู้นี้ไม่ได้แล้วเหรอถึงต้องมาแย่ง ขายหลักร้อยหลักสิบ ผมบอกว่า ใครมาที่นี่ปี2ปีหลังจะสังเกตผมเบรกตลอดแตะเบรกจนหงายหลังอะบอกหยุดได้แล้วไม่ต้องซื้อตู้ ถ้าอยากจะทำเห็ดถั่งเช่าได้ผมสอนให้ อยากจะทำเห็ดก้อนได้ผมสอนให้ไอ้ตู้นี้ไว้ที่หลัง นะ ทุกคนก็มามองว่าขาย ตู้มันผมก็พูดตรงๆว่าตู้นี้ผมคืนให้กับอาจารย์ประยูรไปหมดแล้วในระบบการ control ของมหาวิทยาลัยมหานครเนี่ยเขาเอาตัวระบบเป็นสิทธิบัตรลิขสิทธิ์เขาอยู่แล้วเขาก็กลับไปทำธุรกิจของเขาเยอะแยะนะ แล้วก็ เป็นยังไงอ่ะ แล้วก็ผม วันหนึ่งผมขึ้นให้อาจารย์บอกอาจารย์ผมไม่ขายตู้แล้วถ้าขายตู้ตัวนี้ต่อไปเนี่ย ประเด็นก็คือว่ามันเหมือนทำ8คนเจ๊ง8คนดีอะไรเงี้ยครึ่งๆเงี้ยผมไม่เอาผมหยุดมาปี2ปีแล้วที่หยุดขายตู้นี้แต่หลังๆตู้นี้ถูกขายไปเยอะและทุกคนชอบคิดว่าตู้ที่ออกไปเป็นตู้ผมไงพอไม่ได้ขึ้นมาก็มาโทษเนี่ยมาโยนเนี่ย สัมพันธ์ผมก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบ ไอ้ตู้บ้าเนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ย คือผมเป็นคนสร้างตู้เห็ดอัจฉริยะย้อนไป 4-5 ปีไปอ่าน นิตยสารไปดูรายการทีวีเลย สัมพันธ์คนนี้แหละเป็นคนคิดตู้เห็ดอัจฉริยะขึ้นมา วันนี้ผมเป็นคนบอกเองว่าอย่าซื้อมาเลย ทำให้เป็นก่อนแล้วค่อยซื้อนะ ก็ ไปไล่ดูกัน ดู มาดูต่อไปเนี่ย ตู้เห็ดอัจฉริยะไม่ต้องพูดถึงไปดูคลิปผมสัมภาษณ์เมื่อคืนโมพูดได้อารมณ์ไปเยอะเหมือนกันเรื่องตู้เห็ดอัจฉริยะตู้เห็ดอัจฉริยะหรือตู้บาปไปดูซะใน YouTube และ Subscribe ผมด้วย จริงหรือเท็จเนี่ยปลูกผักผมก็สอนหมดเนี่ยโดนแดดขนาดหน้าหนาวโดนแดดเปรี้ยงตากแดดไม่ผักเริ่มเหี่ยวอย่างเงี้ยผักเริ่มดีเดี๋ยวก็ต้องพรมน้ำให้ฟื้นผมก็สอนคนปลูกแบบเนี้ยสอนให้เขาทำให้ได้สอนเขาปลูกให้ได้ ผมบอกว่าวันหนึ่งผมจะปลูกโต๊ะผักไฮโดรผมเนี่ยทำไมต้องปลูกเหมือนชาวบ้านเขาปลูกแม่งอะไรก็ได้โต๊ะผักเนี่ยปลูกแม่งเป็นเลยปลูกมันเข้าไปพี่อยากปลูกอะไรพี่ปลูกทุกคนก็หัวเราะอีก ผมบอกปลูกไปเลยพี่จะอะไรพี่มีโต๊ะผักพี่ก็ปลูกอะไรพี่อยากปลูกอะไรพี่ปลูก เนี่ยโต๊ะปลูกผักปลูกผักสลัดก็ได้โต๊ะปลูกผักปลูกอะไรก็ได้ผมบอกวันนี้พี่อยากปลูกอะไรพี่อยากปลูกมะเขือเทศเอาโอเคพี่ปลูกไปเลยมะเขือเทศมะเขือเทศไฮโดรไหมออกดอกแล้ว เนี่ยมะเขือเทศไฮโดร พี่อยากปลูกอะไรอีก พี่อยากปลูก ผักสลัดอ่ะผักสลัดพี่ก็ปลูกแซมไปเลยเนี่ยผักสลัดใช่ไหมเนี่ย butterhead อ่ะเนี่ยบัตเตอร์เวีย อ่ะจะกินอะไรอีกจะกิน cos จะกินอะไรอีก วันนี้บอกว่า จะ ไม่เอาจะกินแตงโมนี่ไงก็แตงโมเริ่มออกลูกกันเนี่ยนะโต๊ะทั้งหมดเนี่ยที่ผมปลูกเข้าไปเนี่ยผมปลูกแบบผสมสารทุกคนก็ว่าผมบ้า เอ้าก็บ้าเนี่ยผมสอนคนให้ปลูกเป็น แล้วมันปลูกเป็นไหมไอ้นี่คือของปลอมเหรอที่เห็นเนี่ย green oak ต้นใหญ่ๆเนี่ยทุกคนมาเลือกซื้อไปตั้งเยอะแยะเลยเนี่ย ก็ซื้อกันไป ผักเป็นโรคบ้างเป็นอะไรบ้างผมไม่สนใจอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ใช้เคมีนี่คนก็มาซื้อ green oak กัน มาซื้อปัตตเวียกัน พอไปซื้อปุ๊บมาเดินดู เนี่ย ตรงนั้นอ่ะต้นอะไรเนี่ยใหญ่ๆก็ต้นนั่นก็คือ นี่ซุกินี่ออกลูกเนี่ยผมก็สอนคนปลูกอย่างนี้คนเดินเข้ามาในป่าไฮโดรผมเจออะไรนี่ฟิเล่ ซ่อนอยู่นี่ก็คือ red oak นี่เห็นไหม มีแตงโมจะได้กินอยู่แล้วเห็นไหมมีแตงโมซุกซ่อนอยู่ เนี่ยเดินไปดูพี่ไปเดินดูพี่ไปหาดูที่ไหนดูดิพลิกไปพลิกมาตามโต๊ะมีแตงโมขึ้นเต็มเลย พี่คิดถึงจิตใจคนที่เขาอยากปลูก ผมสอนคนให้ปลูกจุดเขาขึ้นมาให้ปลูกให้รักงานเกษตรกรรมผมผิดเหรอ เนี่ยแตงโมขึ้นเต็มเลย อยากกินผักอย่างเดียวผมก็สอนปลูกผักอ่ะเนี่ยทุกคนก็ปลูกกันอยากปลูกแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่แบบมีตังนี่เส้นละ 6,000 ซื้อดิเนี่ยผมก็ปลูกให้ดู เนี่ยแล้วผมก็ปามเสมออย่าซื้อแล้วผมก็ปลูกให้เขาดูเนี่ย เมลอนไฮโดร อ่ะ บอกเนี่ยผมก็ปลูกเต็มไปหมดผมไม่ได้ปลูกแค่อย่างละต้นสองต้นผมปลูกเป็นร้อยต้นเป็นพันต้นเป็นหมื่นต้น แล้วผมไม่มีสิทธิ์สอนคนเหรอ ทำไมต้องมาว่ากันด้วยนี่ผมบอกปลูกสุกินี่5 อาทิตย์ได้ทุกคนหัวเราะนี่ไงแล้วนี่อะไรเขาเรียกอะไรของปลอมเหรอก็สุกินี่ สุกินี่เขาปลูกกันได้ลูกเท่านิ้วก้อยนิ้วโป้งนี่ดูของผมนี่ใหญ่กว่ามือผมอีกนี่เห็นไหม แม้แต่ผมยังไม่กล้ากินเลยเนี่ยดูลูกมันเห็นไหม ใหญ่เริ่มไหมใหญ่กว่ามือผมอีก นี่คือสุกินี่นะป่าสุกินี่ อ่ะบอกไม่อยากกินไว้ดูเฉยๆสวยงามก็ไม่ว่ากันก็มากินผักเนี่ยมีผักอีกคนก็มา เวลาคนมาเดินหาผักเนี่ยเขาก็เดินมาเต็มไปหมดมาหาผักเนี่ยผักสวยงามไหมเต็มไปหมด นะมีเมลอนแขวนอยู่ด้วย เนี่ยผักไม่สวยตรงไหนผมปลูกผักได้อย่างนี้ผมไม่มีสิทธิ์สอนคนหรือไง เนี่ยดูใน1 ตารางเมตรมี1 ต้น2 ต้น3 ต้น4 ต้น 5 ต้นมีสุกินี่ด้วยนะสุกินี่ลูกเท่ายักษ์ มีเมลอนนี่ มาฝึกผสมเมลอนกัน เมลอนอยู่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยเมลอนเห็นไหม ควักมาก็ออกเจอลูกเมลอนนี่นะ ที่ไหนอีกมี เดินไปดูเนี่ยที่สิ่งที่ผมสอนคือสิ่งที่เพื่อนๆเห็นของจริงเนี่ยผมบอกเมลอนจะบ้าเหรอไปปลูกกันยักษ์อย่างนี้ปลูกไปเลยเนี่ยผมก็สอนให้ดูปลูกไหมก็ออกลูกวางอยู่บนโฟมเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเนี่ยนะเนี่ยเมลอนทั้งนั้น อ้าวแล้วมัน นี่แตงโมไหนเนี่ยคือพลิกไปตรงไหนก็เจอไหนนี่ก็แตงโมอีก โอ้โหนี่ลูกเริ่มเลยผมยังไม่เห็นเลยไหมขนาดผมเองยังตื่นตะลึงกับตัวผลงานตัวเองไหมเนี่ยก็แตงโมลูกล่มอยู่บนโต๊ะ เนี่ยเดินไปเดินมาก็เมลอนอีกละ เนี่ย อ้าวแล้วอย่างนี้ผมไม่มีสิทธิ์สอนคนตรงไหนอะ ผมผิดด้วยเหรอ แล้วไม่เก่งเหรอจะทำลายตลาดเหรอ ผมสอนคนที่ไม่มีความรู้ให้มีความรู้ นี่ผมสอนทั้งดีและไม่ดีบางอย่างผมก็ทำได้ไม่ดีอย่างปลูกเมลอนเห็นไหมเห็นเมลอนห้อยไหมเต็มไปหมดนี่เป็นลูกเป็นลูกเนี่ยห้อยเนี่ย เมลอนทั้งนั้น ผมก็สอนคนปลูกแบบง่ายๆไว้กินกันเอง นั่นเมลอน นี่ในโต๊ะเมลอนก็มีโต๊ะผักไหมมีผักต้นเริ่มเลย นี่มีเมลอนนี่ผมก็สอนคนปลูกเมลอน ไว้กินเอง เนี่ยที่ประชุมผมก็เล็กๆเนี่ยมีโต๊ะนั่งไม่กี่โต๊ะหรอกเนี่ย มันคำพูดผมจะไปกระทบอะไรกับตลาดอะไรมากมายขนาดนั้นมันจะมีสักกี่คนที่ฟังผมอะ คำพูดผมแค่คนคนเดียวในประเทศแค่1 ใน 60 ล้านคนพูดมันคงไม่ไปกระทบถึงใครอะไรขนาดนั้นหรอก ไม่ใช่ว่าผมพูดอะไรทุกคนจะทำตามผมถ้าพูดได้อย่างนั้นก็ดีดิ ฟังผมขนาดนั้นก็ดีดิผมพูดไปมีสักกี่คนที่ดูผมเนี่ย นะ จะมีสักกี่คน นะ โธ่ นี่เห็นไหมเมลอนหล่นก็ป๊อกแป๊กตามแปลงเต็มไปหมด เนี่ยนี่คือ โต๊ะปลูกผักไฮโดรเมลอนไฮโดรปลูกผักสลัดปลูกผักดิน ทำเห็ดอ่ะไอ้ฟางบ้าเมื่อกี้นี่เหมือนกันสอนคนทำไม่เคยได้หรอกเห็ดฟงเห็ดฟางสอนไปเขาก็ทำไม่เป็นเอาเนี่ยผมก็ทำผมมั่วๆไปเนี่ยบอกพี่มีตะกร้าที่บ้านไป อ่ะ ตะกร้านี้เห็นไหม อ่ะเปิดสัญญาณไม่มีขึ้นอ่ะก็ต้องทำใจไม่ขึ้น ฮะนี่ไงออกลูกเต็มเลยไหมเนี่ยเห็ดฟางทั้งนั้นเลยขึ้นเต็มเลย นะ อ้าวมันก็ได้ฮะก็ปลูกได้เอาเห็ดฟางมาทำฟางมันได้เห็ดแล้วจะเอาอะไรอีกอ่ะ ผมไม่ได้ขายตะกร้าผมไม่ได้ขายชื่อเห็ดอะไรมากมายขนาดนั้นผมสอนคนเนี่ยผมสอนคนทำแม้กระทั่งเนี่ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ที่ญี่ปุ่นเขาใช้กันดีอ่ะสอนหน่อยซิว่าเป็นยังไงผมก็มาลองทำดูเนี่ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะเป็นยังไง อย่างเงี้ย ก็สอนคน นี่ เนี่ย ผมทำจากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขึ้นมา เนี่ย ก็หลากหลายอ่ะ ก็ไปใช้ปลูกพืชปลูกผักได้หมด กล้วยผมสอนคนปลูกกล้วยเนี่ยวันศุกร์เนี่ยสอนคนเดี๋ยวก็โดนด่าอีก อาจารย์มาสอนคนปลูกกล้วยอาจารย์มีความรู้เหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมรู้อย่างเดียวต้นกล้วยผมข้างบนนั่นไหมผมปลูกผม 4-5 ต้นออกไม่รู้กี่เครือนั่นน่ะกล้วยก็สุกหมดแล้วน่ะผมสอนกล้วยน้ำว้า50ผมสอนพันธุ์กล้วยหอมทองเนี่ยต้นกล้วยเต็มไปหมดเดี๋ยวก็ ตัดมาขายซะเลยเนี่ย นะดูนั่นก็ต้นกล้วยนี่ก็กล้วย มันไม่ใช่ของปลอมเพราะฉะนั้นผมไม่มีสิทธิ์หรอที่ผมจะสอนคนปลูกต้นกล้วยอย่างที่ผมปลูกเนี่ย นะ ก็ ยังไงอะแล้วจะให้อยู่แบบไม่ต้องสอนใครอยู่เฉยๆนิ่งๆเงียบๆไปหากินอย่างอื่นเงี้ยเหรอ เป็นไปไม่ได้เนาะ นะ ก็โอเคเดี๋ยวเดินดู ครับผม เดี๋ยวผมเดินไปดูก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงครับนะ ก็เดี๋ยวผม พาไปดูนี่ ในมุมต่างๆอย่างศุกร์เสาร์ที่เนี่ยคนจะมาเรียนเนี่ยผมก็จะถางที่ตรงนี้ออกไปแล้วปลูก เมลอนที่ยาวเหยียดไปเลยต้นอ่อนมีเยอะแยะอย่างเงี้ย ก็ต้อง มันก็ดำเนินการไปตามเนี้ยวิถีชีวิตก็เป็นแบบเนี้ย ผมคือสัมพันธ์พิพัฒน์วรการ นะเนี่ยดูหน้าผมไว้เนี่ยผมเนี่ยสัมพันธ์ พิพัฒน์วรการ หน้าตาก็อย่างเงี้ยผมปลูกอะไรไม่เก่งหรอก ปลูกแล้วที่ปลูกได้แต่ผม จะสอนคนให้พอทำกินเองได้ จะสอนคนให้พอปลูกกินเองได้ นะเนี่ยให้ปลูกผักได้เองนี่ นะปลูกผักแบบนี้ไว้กินกันเองผมสอนคนให้ปลูกผักแบบพอเพียงไว้กินเองที่บ้าน ได้อยากปลูกผักไทย เกิดมาต้องซื้อเขากินทั้งชีวิต ผมก็บอกว่านี่มาปลูกผักไทยซะ กินเองที่บ้านนี่ แล้วเนี่ยไปไม่หมดเนี่ยแล้วผมปลูกไม่ได้ตรงไหนเนี่ยยาวเหยียดเต็มแปลงเนี่ย กินกันยังไม่หมดเลยเนี่ย ถูกไหม กินกันก็ยังไม่หมด อ้าวแล้วผมไม่มีสิทธิ์สอนคนตรงไหนอะ ปลูกซูกินี่ นี่ปลูกซูกินี่ผมก็สอนคนเนี่ยอะมาปลูกในกระถางได้ไหม มาปลูกในน้ำได้ไหม มาปลูกถั่วลิสงพืชคลุมดินถั่วลิสงได้ไหม ปลูกมะเขือยาวได้ไหมลงดินมะเขือเทศได้ไหม ปลูกผักคะน้าสวยๆนี่ลงดิน นะได้ไหมเนี่ยผมก็สอนคนหมดนั่นตู้เห็ดอัจฉริยะไอตัวปัญหา ผมพูดเสมอผมเป็นคนจุดเรื่องตู้เพาะเห็ดอัจฉริยะขึ้นมาผมต้องมีส่วนรับผิดชอบต่อสังคมนี้เพราะวันนี้กำลังจะมีคนถูก ตู้เนี้ยหน้าตาเหมือนผมเด้เลยซุ้มเหมือนผมเด้ตู้ control ก็คล้ายกันนี่แหละทุกอย่างคล้ายกันแม้แต่ระบบที่ผมคิดขึ้นมาแม้แต่ชั้นวางยังเหมือนเด้เลยทุกคนไปขายกันแต่ผมก็ต้องออกตัวนะวันนี้ว่าผมไม่ได้เป็นคนทำขายแล้ว ผมสอนคนปลูกอย่างเดียวนะ ไม่ได้สอนคน ไม่ได้ขายตู้ นะแล้วผมก็ไม่ได้ โกหกหรือหลอกเพื่อจะให้เพื่อนๆทำไม่ได้เพื่อนเห็นอยากเห็นเห็ดฟางก็ให้เห็นแล้วอยากเห็นตู้อัจฉริยะผมก็เปิดให้ดูนี่ ตู้ให้ต่างๆมีหมด เพื่อนๆอยากเห็นเห็ดถั่งเช่าที่ผมเลี้ยงเองกับตาว่าเลี้ยงได้จริงเปล่าหลอกขายไหมเนี่ยดูเพื่อนๆมาทำกันเองทุกคนจำได้นะเนี่ยก็เต็มตู้ เนี่ยทุกคนก็ทำกันได้หมด มันยากตรงไหนในนี้ยังวางมั่วหมดเลยเห็นต้องใส่ชุดคลุยมนุษย์อวกาศนั่งเลี้ยงกันเลย เลี้ยงได้ง่ายถามว่าเชื้อไม่ดีเชื้อไม่ดียังไงผมทำหลอดปลอดเชื้อนี่กว่าจะบรรจุมากว่าจะส่งตรงจากมหาวิทยาลัยระดับด็อกเตอร์ 2-3 คนช่วยกันคิดช่วยกันทำส่งมาอาหารกว่าจะทำได้ เป็นอาหารสำเร็จรูปมาจากเกรดห้องแลบไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ยา ไอฮอร์โมนเร่งพืช ปลูกทั้งในขวดทั้งในตะกร้าในกระบะก็ได้หมดเห็นไหมเนี่ย แล้ว ผมไม่มีสิทธิ์ตรงไหนที่จะสอนคนและผมเก็บแพงเหรอ300 บาทค่าเอกสารกับค่าเสียเวลายืนสอนวันหนึ่งเกือบ8 ชั่วโมงยืนสอนเนี่ยตื่นแต่เช้ามายืนสอนเนี่ย แล้วผมมีสิทธิ์ด้วยเหรอที่ว่า ไม่ อาจารย์สัมพันธ์โกหก ตรงไหนที่มองไปนี่มองไปกับภาพที่ผมมองเนี่ยโต๊ะผักไฮโดร แปลงเมลอนแปลง แตงโมแปลงผักสลัดแปลงผักไทย นู่นเมื่อกี้พาไปดูก็เห็ดฟางเดินเข้ามาดูตรงนี้ก็เห็ดถั่งเช่า เดินเข้ามาดูตรงนี้ ก็เห็ด ตรงนี้ก็เพาะแปลงผักมาตรงนี้ก็ก้อนเห็ดทำก้อนเห็ดได้ มาตรงนี้เห็นไหมก็เห็ดก็ออกแต่มีเห็ดมีผักมีทุกอย่างกินหมดเลยแล้วผมโกหกตรงไหนผมอยากรู้ แล้วมีใครอะที่มีความรู้หลากหลายที่พอจะสอนทุกคนให้ปลูกกินเองได้แบบเนี้ย ผมก็แค่แนะนำจุดประกายให้ทุกคนแค่นั้นเอง นี่ ที่อะไรไม่ออกไม่ปลูกพริก ซะ นี่ คะน้าซะอะไรซะโน่นไหมคนก็มาซื้อเรื่อยๆ ก็โอเค แค่นี้ไม่บ่นละจบ ผม ดูหน้าไว้ นี่สัมพันธ์พิพัฒน์บริการผู้คิดค้นเรื่องตู้เห็ดอัจฉริยะขึ้นมา ไปตามดูเลยไปปี 2555 ปี 2556 สัมภาษณ์สื่อทุกสื่อสัมภาษณ์หนังสือหลายเล่มหลายฉบับมากเรื่องตู้เห็ดอัจฉริยะ ตู้ 400,000 500,000 มาดูโต๊ะปลูกผักสอนคนปลูกผักไปทั่ว ปลูกผักก็ได้ผักสอนคนมีอาชีพไปก็เยอะ สอนคนเลี้ยงเห็ดทำก้อนเห็ดสอนคนทำสอนคนดำรงชีวิตที่อยู่ได้ในสังคม ผมสอนว่าผมติดหนี้ตั้งกี่สิบล้านผมยังไม่ฆ่าตัวตายผมอยู่ได้ผมก็อยากให้คนที่เขาไร้โอกาสอะ ได้มาเล่าเรียนมาเรียนรู้ นะ โอเคคืนนี้พบกันใหม่กับ สดเกษตรกับเฟรชวิลล์ฟาร์มเพื่อนๆ กำลังฝึกทำนะผมกำลังฝึกทำ YouTube ถ้าเกิด YouTube ออกมาเนี่ยผมจะถ่ายเป็นฉากเป็นฉากเลยและเอาแต่ละจุดเนี่ยมานั่งคุยกันเลย ผมจะทำเป็น YouTube ตอนนี้ชื่อ Fresh View Channel Fresh View Channel เนี่ย เพื่อนๆ ไปติ๊ก Subscribe ผมก็พูดยากมากเลยให้ลูกสอน Subscribe พ่อ Subscribe ไปตาม Subscribe ให้หน่อย ชื่อ Fresh View Channel ผมจะพยายามอัปโหลด รายการทีวี50กว่ารายการที่ผมออกมาบวกกับผมจะคุยสดอย่างเงี้ยทุกวันเลย มาว่ากัน ทำไม่ได้ก็ไม่ได้ ปลูกแล้วตายก็มีเยอะแยะเนี่ยปลูกแล้วตายนะ ปลูกแล้วไม่ตายก็มีเยอะแยะ ปลูกแล้วไม่ใช่ยาฆ่าแมลงแมงเป็นเต็มเลยก็ยังมี ปลูกแล้วออกลูกออกผลเต็มเลย ปลูกแล้วไม่มีผลก็เยอะแยะ เลือกเอา มาเรียนรู้ มา คลายเครียดมาสู้กันต่อยมดแดง นี่ มากินผักสลัดกันดีกว่า มากินผักสลัด มากินแตงโม มากินแตงโม มาดูเมลอน นี่มีครบทุกอย่างคิดแล้วพอเราดูพืชผักตัวเราอมลมนี่ผักชียังปลูกได้ไหมเพื่อน ผักชีเนี่ย คือปลูกได้หมดแหละ อยากปลูกอะไรปลูกไปเถอะ ชีวิตเราก็แค่นี้แหละ เพื่อนๆ โอ้ขอบคุณมากเลยเพื่อนๆช่วยกัน ติ๊กไลค์ติ๊กถูกใจเข้ามา ดูแล้วผมรู้สึกมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย นะ สวัสดีครับผมนะกับผมสัมพันธ์พิพัฒน์บริการ เฟรชวิลล์ฟาร์ม เจอกันคืนนี้กับเฟรชวิลล์ฟาร์ม สดเกษตรเฟรชวิลล์ฟาร์มขอบคุณมากๆครับผมเพื่อนๆขอบคุณมากเลยติ๊กไลค์มาเยอะเลยโอ้โห ดีใจดีใจสวัสดีครับผม